สวัสดีค่ะ พบกับช่องเนมเนตัวแสบวันนี้จะมารีวิวเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารของเด็กน้อยกัน มาแกะกล่องกันเลยค่ะ อันนี้สั่งจากแอปส้มนะคะ ถ้าใครสนใจเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะ กล่องมัดมาแน่นหนาดีนะคะ ขอแกะก่อนแป๊บนึง อาจจะต้องใช้เวลาแป๊บนึง อืม ชึบชึบข้างในนะคะ ไม่มีอะไรเสียหายแล้วก็อาจจะไม่ได้ห่อกันกระแทกมานะคะ แต่ว่าโอเคอยู่สินค้าไม่ได้เสียหายอะไร แกะออกมาก็จะเป็นของใหม่หมดเลย นี่มาดูกัน สั่งที่สั่งเนี่ยค่ะเป็นสีม่วงค่ะ สวย สวยเลยทีเดียว งานไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะคะ อันนี้เก็บโค้ดใน Shopee แล้วก็ ได้ส่วนลดในการส่ง เหลือ สองร้อยหกสิบสาม บาท ปกติราคา สองเก้าเก้า แล้วนะคะ เฉพาะเก้าอี้ ยังไม่รวมค่าส่ง อันนี้ได้โค้ดลด เวลาสั่งของก็จะใช้โค้ดจะได้คุ้ม อืม อ่า เดี๋ยวเราจะมาประกอบที่นั่งกันนะคะ ที่นั่งนี้กด เวลากดหรือว่านั่งจะมีเสียงปิ๊ดปิ๊ดนะ นี่ มาแบบสีสันสวยงามมาก ปิดปิดปิดวิดีโอนี้อาจจะนานหน่อยนะคะ แต่จะประกอบให้เห็นเลยว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยประกอบเข้ากันยังไงบ้าง อันนี้ก็จะมีน็อตไว้ยึดนะคะ เพื่อความแข็งแรงในการนั่งนะ อืม จะได้ปลอดภัย พลาสติกเป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ต่อ แต่ว่าขา ขาจะมีสี่ข้างก็จะต่อทั้งสี่ข้างเลย แล้วก็จะมีที่รองขาอีกทีหนึ่ง เห็นล็อกไหมคะ <coughs> นี่ เห็นมุม มุมนูนนั่นน่ะ ให้เข้ากับล็อกเลย ก็จะแน่นจึ๊บเลย ส่วนมากถ้าซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ย จะมีราคาจะค่อนข้างสูง จะสี่ร้อยขึ้นนะ อันนี้สั่งในแอปก็จะถูกลงมาหน่อยนึง ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะ อุ้งเหมือนอุ้งเท้ารองเท้าเด็กเลย นี่อารมณ์แบบนั้น นี่ ใส่ให้เข้าล็อก อาจจะแข็งหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อความแข็งแรง อ่า ปลอดภัย อารมณ์เหมือนเท้าเด็ก อ่า กำลังยืนหรือว่ากำลังนั่งแกว่งอยู่ ดีไซน์เขาออกมาสวยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามาจากประเทศจีนหรือเปล่า อ่า ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ อ่า มีเจ้าตัวป่วนมาอีกแล้ว เจ้าตัวป่วนนี่พอตั้งกล้องทีไรมาทุกทีเลยค่ะ นี่ ชึบ อืม บังมิดเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกับน็อต ทั้งหมดมีน็อตสี่ตัวนะคะ เขาแถมน็อตมาให้สี่ตัว แล้วก็ประกอบให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ควงคุณ เอ่อ ไขควงหมุนค่ะ ไม่ต้องใช้สว่านก็ได้ใช้ไขควงหมุน หมุนไปเรื่อยๆก็จะเข้าล็อกค่ะ มันจะแน่นหนาอยู่ ความปลอดภัยค่อนข้างดี อืม อ่า อ่า น็อตตัวที่หนึ่งใต้เก้าอี้นะคะ น็อตตัวที่สอง นี่มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามมุมนะคะ อ่า สามมุมที่เหลือก็ด้านบนนั่นเลย นี่ ได้ออกมาแล้ว มีเสียงปิ๊ดๆนี่เด็กๆชอบแน่นอน นี่ลองเอาน้องเข้าไปใส่ อืม ยังนั่งไม่ได้นะคะ มัน มันจะโยงเยงโยงเยง ขิด ขิดไปขิดมาเขาเรียก <laughs> อืม ก็เดี๋ยวโตอีกนิดนึง ก็น่าจะนั่งได้แล้ว อ่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ คลิปหน้าจะทำอะไรมาฝากกันต้องติดตามดูไปละ บ๊ายบาย